จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ น้ำมันล้นโลก ซีเอ็นเอ็น ได้รายงานผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ต่ออุตสาหกรรมน้ำมันโลก ว่าไม่เพียงทำให้ราคาน้ำมันดิ่งลงต่ำสุดในรอบ สิบแปด ปี แต่ว่าสถานที่สำหรับกักเก็บน้ำมันก็กำลังจะไม่มีแล้ว ในขณะที่ชาติผลิตน้ำมันรายใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบีย รัสเซีย และสหรัฐอเมริกา ก็ยังไม่สามารถที่จะหาทางออกของปัญหานี้ได้ นั่นอาจจะทำให้ราคาของน้ำมันดิ่งลงไปต่ำกว่าศูนย์ การระบาดของโรคโควิดทำให้ปริมาณการใช้น้ำมันของโลกลดฮวบหายไปทันที ทั้งเครื่องบินของสายการบินต่างๆ ก็ได้ยุติการให้บริการ เนื่องจากไม่มีใครกล้าที่จะเดินทาง ส่วนโรงงานผลิตสินค้าหลายแห่งก็หยุดการผลิต ปริมาณของรถยนต์ก็ลดการวิ่งลง ระดับน้ำมันดิบในตลาดโลกไม่เพียงจะดิ่งลงต่ำสุดในรอบ สิบแปด ปี แต่สถานที่เก็บน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นโรงงานโรงกลั่น สถานีเก็บ เรือบรรทุก ท่อน้ำมัน ล้วนกำลังจะถึงศักยภาพสูงสุดของการกักเก็บแล้ว อุปสงค์ดิ่งลงเร็วมากตามอุปทาน และในไม่ช้า บรรดาผู้ผลิตเองก็ไม่เพียงแต่ไม่รู้ว่าจะหาทางทำกำไรได้อย่างไร แต่ยังไม่รู้ว่าจะหาที่ระบายน้ำมันดิบออกไปเช่นไร สำหรับเดือนเมษายน มีน้ำมัน หก ล้านบาร์เรลต่อวัน ที่มีสภาพเป็นน้ำมันดิบเร่ร่อน ผมไม่รู้ว่าจะไปเก็บไว้ที่ไหนได้อีก และตัวเลขนั้นก็อาจจะพุ่งไปถึง เจ็ด ล้านบาร์เรลต่อวันในเดือนพฤษภาคม ปัญหาที่น่าเป็นห่วงก็คือ เรายังไม่รู้เลยว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า จะจบลงเมื่อใด ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ